ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ มวยรักมวยชอบในรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่มวยก็มีดังนี้ คู่แรกนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพลอยขาวสสารชีพจะพบกับเจ้า ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วเป็นทางฝ่ายเจ้าพลอยขาวสสารชีพนี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนี้ผมมองว่าเจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นี้น่าจะใช้ลูกบูลูกสู้ ลูกหนักลูกแรงลูกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งน่าจะเดินบทเบียด ปั้มตีเอาชนะเจ้าพลอยขาวสสารชีพที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีเน้นรับจับทาง ป้องกันตัวเก่งแต่ยังดูว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งนี้ไม่เท่าไหร่จึงน่าจะพ่ายให้กับเพลงเข่าให้กับเจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์จึงให้เจ้าก้องสุรินทร์น่าจะเอาชนะได้คู่ที่สองของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรจะพบกับเจ้าสิงห์อุดรออูดอุดร ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์มวยคู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนี้น่าจะใช้ลูกอาวุธที่หลากหลายอาวุธครบเครื่องอาวุธที่รวดเร็วกว่าเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่า น่าจะใช้ลูก เตะลูกถีบลูกเน้นรับจับทางเก่งเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าน่าจะชนะเจ้าสิงห์อุดรโออุดรที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงคล้ายๆกันแต่ยังดูว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งและรูปร่างน่าจะเป็นรองจึงให้ เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนี้น่าจะใช้ลูกเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าเอาชนะได้คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้ามังกรทองศิษย์นายกทวีปตพงศ์จะพบกับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นทางฝ่ายเจ้ามังกรทองศิษย์นายกทวีปตพงศ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนั้น ทางฝ่ายเจ้ามังกรทองนี้ได้นับยกที่สองจึงทำให้ชกได้ง่ายขึ้นเจอกันวันนี้ผมยังมองว่าเจ้าผมยังออกรองไปที่เจ้ามาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนี้น่าจะใช้ลูก อาวุธที่หลากหลายอาวุธที่ รวดเร็วอาวุธมีเข่าปั้มตีเข่าเด้งตีแข็งแรงแข็งแกร่ง ลูกขยัน ดูว่าเป็นมวยออกมั่วไปหน่อยแต่ยังดูว่าเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธดูว่าเจ้ามังกรทองนี้เป็นมวยที่ออกอาวุธช้าชิดช้าซ้ำช้า ดูว่าถ้าไม่ได้นับนี้น่าจะแพ้ให้กับเจ้ามาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มจึงให้ลองไปที่เจ้ามาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนี้น่าจะชนะแก้มือได้สำเร็จ คู่เอกคู่ที่สี่ของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้ากิ่งซางเล็กต่อหลักสองจะพบกับแมกนัมบางกอกกระยนจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ มวยคู่นี้ผมยังรู้ว่าเจ้าแมกนัมบางกอกกระยนนี้เป็นมวย จังหวะฝีมือครบเครื่องการยืนมวยนี้จะสวย เป็นมวยจังหวะเตะต่อยเหลี่ยมเชิงดี มีอาวุธที่หลากหลายอาวุธที่รวดเร็วเหลี่ยมเชิงเหนือกว่าน่าจะชนะเจ้ากิ่งซางเล็กต่อหลักสองที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะเหลี่ยมเชิงคล้ายๆกันอาวุธรวดเร็วเข่าปั้มตีมีอาวุธครบเครื่องแต่ยังดูว่าเป็นมวยที่โดนหนักๆแล้ว ก็มีแกว่งเช่นกันจึงให้เจ้าแมกนัมบางกอกกระยนนี้น่าจะเอาชนะได้มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้า เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรคู่ที่สองและมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าแมกนัมบางกอกกระยนคู่ที่สี่